สวัสดีครับวันนี้กผมนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่จะมานะครับพูดคุยสําหรับความผิดฐานช่โกงหรือความผิดฐานช่วโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาเมื่อผู้กระทำความผิดนะครับได้มีการกระทำความผิดนะครับในลักษณะการนำข้อมูลนะครับเป็นเท็จนะครับหรือข้อมูลลักษณะนะครับปลอมเข้าสู่นะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการนําข้อมูลต่างๆนะครับมาเข้านะครับส่งต่อมาทางนะครับ ระบบแอปพลิเคชันไลน์ส่งมาทางโทรศัพท์ทางโปรแกรม Facebook ions, หรือ i n s t a g r กรต่างๆนะครับเมื่อนะครับนำมาหลอกลวงให้กับผู้เสียหายเมื่อเขาหลงเชื่อแล้วก็ได้มีการนะครับส่งมอบเงินให้กับผู้หลอกลวงไปนะครับการกระทำลักษณะนี้นะครับนอกจากจะเป็นความผิดนะครับฐาน้อโกงหรือว่าเชโกงประชาชนแล้วแต่กรณีแล้วนะครับโดยลักษณะของการกระทำความผิดนะครับเมื่อเป็นการกระทำความผิดฐาน้อโกงประชาชนแล้วนะครับก็จะํางมีลักษณะนะครับ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จก็จะเปมีความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์อีนกนะครับความผิดของการช่อโกงกับช้อโกงประชาชนนั้นก็มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าผู้เสียหายเนยนะครับเมื่อ,อปแจ้งความลงทุกตบอพื่อนำสวดแล้วนะครับหากเป็นการาช่อโกงน,นะครับธรรมดานะครับหรือว่าเป็นความผิดเ,เรื่องของนะครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยการที่น่าจะก,ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บคุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับเมื่อแจ้งความลงุกแล้วนะครับ สามารถท like, ี่จะท้องคำร้องทุกข์ได้ยอมวอมได้นะครับหากเป็นลักษณะของการช่วงประชาชนกับความผิดตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีลักษณะของการนําเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อัจฉรินะครับโดยปการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของความผิดอาญาแผ่นดินนะครับไม่สามารถที่จะท้อนคำร้องทุกข์หรือว้ายอมผอมได้นะครับท่านใดที่นะครับเป็นผู้เสียหายนะครับจากการกระทำความผิดนะครับ ผ่านเอ่อเ้ากงก็ดีหรือชจ้าองประชาชนก็ดีนะครับหรือว่าแล้วความเสียหายควรที่จะนะครับดำเนินการแจ้งความรงทุกต่อพนักงานสวนนะครับเพื่อทาการซืบอสวนสอบสวนนะครับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปนะครับโดยท่านควรที่จะมีการนะครับเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อส่งให้พนักงานสวนนะครับเอกสารการหลอกลวงนะครับบทสนทนาต่างๆทางแอปพลิเคชันไลน์เฟซบุ๊กหรืออินสตาแกรมนะครับหรือหลักฐานการเอาเงินต่างๆนะครับเราควรที่จะนะครับมอบให้พนักงานสสวนได้เลยหากท่านมีปัญหา มาได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมายหรือท่านต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมายท่านสามารถติดต่อสายด่วนสำนักง,งานไอาการสูงสุดได้ที่เบอร์1157ได้ครับสวัสดีครับ